สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนนะคะ เข้าสู่channel เพื่อนสาวเม้ามอยค่ะ channel ที่วันนี้แวนด้าจะมาเม้ามอยเรื่องราวต่างๆ ให้ทุกคนฟังนะคะ ซึ่งเรื่องราวที่วันนี้จะมาเม้ามอยกันนั่นคือ 6 สิ่งที่พี่จบแล้วอยากบอกน้องที่กำลังจะจบค่ะ จริงๆ topic นี้คิดนานมากว่าจะมาพูดดีไหม เพราะว่าตัวเราเองเนี่ยก็จบได้มาประมาณปีหนึ่งเนาะเรียกได้ว่าก็มีประสบการณ์อาจจะยังไม่เยอะ แต่ว่าก็คิดว่าเนื้อหาต่อไปนี้มาจากการที่เพื่อนหลาย ๆ คนมาถามมาปรึกษาเนาะ แล้วก็เป็นคำแนะนำที่เราให้เพื่อนหลาย ๆ คนไป แล้วก็เป็นประสบการณ์ตรงที่เจอเองจากการ research เองอะไรต่าง ๆ นะ ก็เลยคิดว่าจากประสบการณ์อันน้อยนิดนี้น่าจะมีประโยชน์กับหลาย ๆ คนนะคะ เรื่องแรกคือเรื่องของการทำเรซูเม่ค่ะ หลายหลายคนพอใกล้จบแล้วเนี่ยจะต้องเริ่มทำเรซูเม่ใช่ไหมคะ ซึ่งเรื่องการทำเรซูเม่เนี่ยเริ่มต้นง่ายๆจากการถามตัวเองว่าเราเป็นคนยังไง และเราต้องการงานแบบไหน แล้วองค์กรนั้นเป็นยังไง เพราะฉะนั้นจริง ๆ แล้วการทำเรซูเม่เนี่ยง่ายมากคือว่าเราไปดูองค์กรที่เราอยากทำก่อนว่าเขามีสไตล์เป็นในเชิงไหน เราก็แค่ทำหรือนำเสนอเราให้ไปกับในแบบขององค์กรนั้น ทั้งนี้ทั้งนั้นขึ้นอยู่กับสายงานด้วย อย่างเช่น สายงานที่เราอาจจะต้องการความทางการ อาจจะต้องทำเรซูเม่ที่มันทางการ สายงานที่ต้องการความ art อาจจะต้องทำเรซูเม่ที่มัน art หรือว่าเรซูเม่นั้นมันก็ควรจะสะท้อนความเป็นเนื้องานนั้นนะว่าคนลักษณะนี้งานลักษณะนี้นะ มันควรจะสะท้อนออกมาในรูปแบบของเรซูเม่เพราะฉะนั้นแล้วเรื่องของเรซูเม่เนี่ยไม่ได้มีอะไรตายตัวเนาะ ทีนี้เพียงแต่ว่ามันก็มีประเด็นที่จะต้องรู้นั่นคือนั่นหมายความว่าจากที่พูดมาทุกคนก็น่าจะเข้าใจว่าจริงๆแล้วเรซูเม่ฉบับเดียวเนี่ยมันไม่ควรส่งไปทุกๆบริษัทที่เราอยากทำนั่นหมายความว่าเราอาจจะอยากทำงานหลายที่ก็ได้ หลายตำแหน่งก็ได้ หรือว่าในฐานะทั้งแบบ full time และ freelance เนี่ยหน้าที่ของเราคือการปรับเรซูเม่เนี่ยให้มันเข้าสอดคล้องกับสิ่งที่องค์กรตามหานั่นเอง เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยอย่างเรื่องแรกคือใส่ประสบการณ์เนาะประสบการณ์ที่เราต้องใส่คือประสบการณ์อาจจะเป็นอะไรก็ได้ที่เราทำมาขายของออนไลน์เองทำงานพาร์ทไทม์ทำกิจกรรมมหาลัยอะไรก็ได้แล้วเขียนบรรยายมาว่าเราทำอะไรมาบ้างเนาะอย่างสั้นๆ อย่างเช่น เราไปช่วยนู่นนี่นั่นแล้วเราทำอะไรบ้าง อาจจะเขียนแบบสั้นๆ ไม่เกิน3บรรทัดอย่างนี้3บรรทัดแบบสั้นๆนะแบบเป็นกรอบอย่างเงี้ย แล้วก็หลายๆคนอาจจะชอบใส่ skill ใช่ไหมคะในเรซูเม่เนี่ยคือจริงๆ skill มันควรจะ เขาเรียกว่ามันควรจะสะท้อนจากประสบการณ์เรา เช่นเราบอกว่าเรามี coordinator skill เราควรจะ ใส่ประสบการณ์อะไรที่มันเกี่ยวกับการเจรจาหรือการประสานงาน ประสบการณ์ก็ควรจะเกี่ยวข้องเนาะ เราบอกเรามี skill ภาษาอังกฤษที่ดี ประสบการณ์ที่มันสะท้อนมามันก็น่าจะเป็นอะไร เรื่องของการทำงานกับต่างชาติ หรือว่าการ ทำงานที่มันเกี่ยวกับภาษาอังกฤษเยอะๆ เป็นต้น เพราะฉะนั้นเรื่องของประสบการณ์กับ skill ที่เราใส่เนี่ยมันควรจะสอดคล้องกันเนาะ แล้วก็เรื่องของ skill ภาษาคือสำคัญเลยหลายๆคนอาจจะชอบใส่เป็นหลอดพลัง จริงๆแล้วเราไม่ควรใส่อะไรเป็นหลอดพลัง เพราะว่า เพราะว่าคำว่ามากน้อยเนี่ยของแต่ละคนไม่เท่ากัน การใส่หลอดพลังอ่ะเราไม่ได้มีเกณฑ์กะมาตรฐานอะไรให้เขาเลย ให้กับผู้อ่านเลยว่า เอ้ย ไอหลอดพลังเท่าเนี้ยมากคือเท่านี้ เท่านี้ เท่านี้ คือเท่าไหร่ไม่รู้ คนเรามีมากน้อยของเรากับน้อยของเขาไม่เหมือนกัน มากของเรากับมากของเขาไม่เหมือนกัน เพราะฉะนั้นหลอดพลังไม่ควรใส่เลยค่ะ ทีนี้เราควรจะใส่อะไรที่มันเป็นหลักฐานเป็นใบ certificate หรือว่าเป็นความเข้าใจโดยคนทั่วไปเนาะ อย่างเช่น ถ้าสมมติเรื่อง skill ภาษาไงอ่ะก็ควรจะใส่เป็นใบ certificate หรือว่าผลสอบระดับที่มันชัดเจน IELTS TOEFL TOEIC TOEFL หรือถ้าใครไม่มีก็ลองสอบดูว่า หรือลองประมาณตัวเองดูว่าลองทำข้อสอบออนไลน์ก็ได้ หรือว่าลองประมาณตัวเองดูก็ได้ว่าฉันเนี่ยอยู่ระดับ B ระดับที่เท่าไหร่ตามมาตรฐานยุโรปคือ A1 A2 B1 B2 หรือง่ายที่สุดก็คือใส่เป็น beginner intermediate หรือ fluent เนาะคือเพิ่งเริ่มปานกลางแล้วก็คล่องแคล่วเนาะแล้วก็ native ถูกไหมเพราะฉะนั้นการใส่อะไรก็ตามในเรซูเม่เนี่ยมันควรจะเคลียร์มันควรจะเข้าใจกันมีมาตรฐานอะไรที่มันเข้าใจกันระหว่าง เราผู้เป็นคนใส่แล้วก็ผู้อ่านเนาะนี่ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งแล้วก็เบอร์โทรติดต่อใส่ให้เรียบร้อยเพื่อให้คนที่เขาจะติดต่อกลับมาสามารถติดต่อได้ แล้วก็ต้องตรวจสอบความถูกต้องของข้อมูลด้วย ส่วนเรื่องของที่อยู่เนี่ยอาจจะใส่แค่จังหวัดกับประเทศก็พอ เพราะว่ามันจะมีบางงานที่เขาอาจจะอยากได้คนพื้นที่มากกว่า เพราะเรื่องของความสะดวกเดินทางอะไรอย่างนี้เป็นต้นเนาะ เพราะฉะนั้นก็ตรงนี้ก็สำคัญไหมก็ใส่ก็ดีให้รู้ แต่ข้อมูลที่ไม่ควรใส่เลยคือสัญชาติ ศาสนา ส่วนสูง น้ำหนัก เพศจริงๆเหล่าเนี้ยคือถ้าไม่ได้มีงานไหนที่เขา requirement จริงๆอะ่ะ มันไม่จำเป็นต้องใส่เลยทุกคน มันเหมือนเป็นการแบบใส่ให้เขาแบบ <laughs> ยังไงเลือกคนจากตรงนี้หรออะไรเงี้ย ยกเว้นแต่เป็นงานบริการอะไรเงี้ย แต่จริงๆก็ไม่ควรใส่หรอก เพราะว่าถ้างานบริการจริงมันก็ดูรูปร่างหน้าตาภายนอกเอา รู้สึกว่าข้อมูลนี้มันอาจจะทำให้คนเลือกหรือว่ามี bias หรือว่ามีการแบบ discriminate หรืออะไรอย่างนี้ คือการเกิดขึ้นได้เนาะ เพราะฉะนั้นข้อมูลเหล่านี้ไม่แนะนำให้ใส่ เพราะจริงๆมันอาจจะไม่ได้เกี่ยวข้องโดยตรงกับงานที่เราจะสมัครยกเว้นแบบองค์กรที่มันเกี่ยวกับศาสนาเยอะๆอะไรอย่างเงี้ย ก็อาจจะใส่ก็ได้เนาะ เพราะนั่นจะเป็นกรณีที่แบบเฉพาะมากๆ สิ่งที่เป็นกิมมิคที่จะเรียกความสนใจได้คือเขียนบรรยายกับตัวเองเล็กๆ บนเรซูเม่ประมาณ3บรรทัดอะไรอย่างเงี้ยว่าฉันเป็นคนยังไง ฉันสนใจอะไร ฉันกำลังมองหาอะไรอยู่อะไรเงี้ย ฉันเป็นคนยังไง ฉันเป็นคนชอบภาษานะ ฉันเป็นคนชอบสื่อสารนะ ฉันเป็นคนชอบพบปะผู้คน ฉันเรียนที่ฉันเรียนเรียนเพราะอะไรอะไรอย่างเงี้ย มันก็ช่วยเพิ่มความน่าสนใจให้กับเรซูเม่เรา ฉะนั้นการเขียนเรซูเม่หลักๆ ก็คร่าวๆก็มีประมาณนี้ไม่ได้มีรูปแบบอะไรที่มันตายตัวดีไซน์กันให้เข้ากับความเป็นตัวเรา แล้วก็ความเป็นองค์กรที่เราตามหาหรือว่าองค์กรนั้นๆเนาะอย่างที่สองคือการเรียกเงินเดือนหลายๆครั้งหลายๆครั้งการเป็นเด็กจบใหม่เนี่ยเราจะถูกกดเงินเดือนด้วยคำว่าเด็กจบใหม่ไม่มีประสบการณ์จริงก็คือ ก็อาจจะจริงหรือไม่จริง หรืออาจจะดีหรือไม่ดีมันก็มองได้หลายมุมมองเนาะเพียงแต่ว่าถ้ามองในมุมนึงเนี่ยนายจ้างอาจจะแบบเด็กจบใหม่ต้องเสี่ยง เหมือนว่าจะอยู่นานไหมก็ไม่รู้จะทำงานดีไหมก็ไม่รู้อะไรเงี้ยก็เลยอาจจะไม่อยากจ่ายเงินเดือนเยอะ แต่ในข้อดีของเด็กจบใหม่ก็คือว่าเราจะมีความ fresh ความอยากเรียนรู้อะไรมากกว่าอย่างนี้เนาะความอยากเรียนรู้ความกระตือรือร้นนี่ก็จะเป็นข้อดีอาจจะเป็นข้อดีสำหรับบางคนหรือบางองค์กรเนาะแต่อย่างไรก็ตามเราสามารถเรียกเงินเดือนที่เราคาดหวังได้โดยดูจากเงินเดือนทั่วไปใน field นั้นๆคือสาขานั้นๆ ในศาสตร์นั้นๆไปเนาะทีนี้ก็คือ ถ้าทุกหลายคนเนี่ยมันจะมีบางงานที่เงินเดือนค่อนข้างต่ำ แต่ว่าบางคนก็เอาไปเพื่อ connection หรืออะไรเงี้ยแต่ละคนมีเงื่อนไขชีวิตไม่เหมือนกันเนาะสำหรับบางคนก็คืออย่ายอมรับเงินเดือนที่มันต่ำเกินจนเราอยู่ไม่ได้เนาะสำหรับบางคนแต่สำหรับบางคนที่ เงื่อนไขชีวิต เอื้อประโยชน์ให้เราสามารถทำงานอะไรก็ได้ก็อันนี้ก็เป็นเรื่องของส่วนบุคคลเลยเพราะฉะนั้นก็เรียกได้ตามที่เราคาดหวังเลย ก็อาจจะไม่ต้องคิดเยอะเรื่องว่าเด็กจบใหม่เพราะว่าหลายๆครั้งเราจะรู้สึกว่าเราจะโดนเอาคำนี้มาเป็นเรื่องของการกดเงินเดือนมากเลยแต่ว่ายังไงก็ตามเราลงแรงแล้วแล้วก็มันก็มีข้อดีของความที่เราเป็นเด็กจบใหม่อยู่เนาะเรื่องที่3ก็คือว่าหลายๆครั้งที่เราสมัครงานเนี่ยการเราอาจจะโดนปฏิเสธเพราะว่าไม่ใช่ทุกบริษัทที่เราสมัครจะรับเราเนาะฉะนั้นอยากจะบอกทุกคนว่าไม่ต้องท้อสมัครต่อไปแล้วก็ upskill ตัวเองเนาะอาจจะเป็น upskill หรือว่า สมัครงานหาตามหาองค์กรที่ใช่สำหรับเราใช้คำนี้ละกันเพราะฉะนั้นการโดนปฏิเสธเนี่ยมันอาจจะไม่ได้แย่เสมอไปเพราะมันจะนำเราไปสู่องค์กรที่มันใช่มากกว่านั่นเองเพราะฉะนั้นอย่าท้อนะคะสำหรับคนที่สมัครงานอยู่เรื่องที่5เนี่ยก็คือว่าเลือกงานที่เราชอบและเราอยากทำหรืออย่างน้อยที่สุดเรามีความชอบนั้นอยู่มันบ้างคือแต่ละคนอาจจะมีเงื่อนไขชีวิตเหมือนกันบางคนจบแล้วอาจจะต้องทำงานเลยอะไรก็ตามแต่อยากจะบอกทุกคนว่าการที่เราต้องไปทำงานทุกวันแล้วนั่งมองนาฬิกาว่าแบบเมื่อไหร่จะหมดวันอะไรเงี้ยมันเป็น moment ที่แบบค่อนข้างทรมานนะทุกคนแล้วงานเวลาช่วงเวลาในการทำงานเป็นส่วนใหญ่ของชีวิตทุกคนก็เลยอยากจะให้เลือกงานที่อย่างน้อยเรามีความชอบมันอยู่บ้างเราก็จะได้มีความสุขในแต่ละวันอย่างเราไปทำงานด้วยความไม่ชอบหรือต้องฝืนใจจริงๆเนี่ยโอกาสการเติบโตในงานอ่ะมันค่อนข้างยากค่อนข้างน้อยเนาะก็เป็นไปได้ยากหรือบางคนอาจจะทำได้ดีก็ได้แต่ยังไงก็ตามอยากให้ทุกคนเนี่ยเลือกงานที่ชอบแล้วก็มีความสุขในการทำงานเนาะเพื่อที่ อย่างน้อยที่สุดเราจะมีการเติบโตในงานแล้วเราก็จะมีความสุขในชีวิตนั่นเองค่ะข้อที่5นะคะก็คือว่า คนที่จบไม่ตรงสายเนี่ยอย่ากลัวที่จะเปลี่ยนสายเพราะฉะนั้นอยากจะบอกว่าวุฒิปริญญาหรือว่าสาขาหรือว่าสถาบันเนี่ยไม่ได้การันตีทุกอย่างในชีวิตเรา สิ่งที่องค์กรหลายๆองค์กรมองหาคือว่าเรามี skill อะไรและเราสามารถทำอะไรให้เขาได้มากกว่าวุฒิที่เรามีคืออะไรเพราะฉะนั้นหลายๆคนอาจจะจบวุฒิ A มาแต่อยากทำงานสาย B แต่เรามี skill มากพอที่เราจะทำเราก็สามารถเข้าไปทำเลยเข้าไปลุยเลย อยากจะเชียร์ทุกๆคนที่จบใหม่นะคะ ว่ามีความสนใจงานนู่นนี่นั้นเนี่ยก็ลองทำดูเลย แล้วก็ถ้าเราสนใจอะไรเราอยากเปลี่ยนสายอะไร สมมติรู้ว่าเรียนมาแล้วไม่ใช่แล้วเราก็แค่ up skill เพิ่มคือสมัยเนี้ยรู้สึกว่าความรู้มันเป็นอะไรที่ไปมามาไวไปไวแล้วก็เราสามารถหาความรู้ได้ตามออนไลน์เยอะเนาะอินเทอร์เน็ตอะไรอย่างเงี้ยโลกมันค่อนข้างเปิดกว้างกว่าสมัยก่อนแล้ว ก็อยากจะเชียร์ทุกคนนะคะ ว่าถ้าสายที่ทำอยู่มันไม่ใช่เนาะก็ย้ายออกมา ก็ไปทำที่ตัวเองสนใจหรือบางคนอยากจะลองสายงานอื่นๆก็ให้ลองเลย โดยเทคนิคที่ทำเรซูเม่ที่อยากจะบอกอีกนิดนึงก็คือว่าเราใส่แต่ประสบการณ์ที่มันเกี่ยวข้องกับงานนั้นที่เราอยากจะทำสมมติต่อให้เราจบแพทย์มา แต่เราอยากทำอะไรเดียประสานงานสมมตินะเรามี skill ภาษาอังกฤษเราเคยทำกิจกรรมอะไรอย่างนี้มา เราก็ใส่ก็ได้ แต่อันนี้คือเป็นตัวอย่างที่มันค่อนข้างสุดโต่งเนาะแต่ว่ายกตัวอย่างให้ฟังไม่ต้องไปซีเรียสเรื่องจบตรงสายไม่ตรงสายข้อที่ 6 นะคะ แหล่งสมัครงานค่ะ หลายๆคนก็อาจจะรู้จัก LinkedIn JobDB JobThai อะไรอย่างนี้เนาะนี่คือเป็นหลักๆ แต่หลายๆครั้งเนี่ยถ้าหลายๆคนมีองค์กรในใจอะที่เรามองหาอยู่เนี่ยเราไม่จำเป็นต้องรอให้องค์กรพวกนี้เปิดรับสมัครงานเราสามารถยื่นเรซูเม่เข้าอีเมลหรือว่าไปเข้าตามอีเวนท์ที่เขาจัดอะไรอย่างเงี้ยเพื่อแสดงให้เขารู้ว่าเอ้ยเราสนใจจะทำงานกับเขานะ สามารถสร้าง connection ได้เองเนาะก็อาจจะไม่ได้จำเป็นที่จะต้องรองานจากแพลตฟอร์มพวกนี้เสมอไป ก็ be active นั่นเองทุกคน สุดท้ายนี้นะคะ ก็อยากบอกทุกคนว่าเป็นกำลังใจให้ทุกคนในการสมัครงาน <laughs> แล้วก็เข้าสู่โลกของตลาดแรงงานเนาะ แต่ก็อยากให้ทุกคนระลึกไว้เสมอว่า ชีวิตก็ยังมีทางเลือกอื่นๆ ที่ไม่ใช่งานประจำเราอาจจะสมัยนี้อาจจะเป็นงานฟรีแลนซ์หรือการขายของออนไลน์ หรือการทำอย่างอื่นอีกมากมายต่างๆ มากมาย ก็อยากให้เลือกที่เราชอบหาจุดที่พอดีสำหรับตัวเองเนาะเป็นกำลังใจให้ทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ